เยี่ยมหัวจริงๆแต่ละคน
ชวนมาเลย
พี่แก้มชวนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชวนให้ก็ได้เอา
โอเค
เออ
ไม่อยากเล่นแท้งแล้วขี้เกียจ
เล่นอย่างอื่นก็ได้ตามใจเลย
เออเล่นเล่นอะไรก็ได้ไม่ต้องแทงหรอก ไปเล่นแบบธรรมดานะ
อือฮึ
โอ้โหใครแรงล่ะเขาบอกหมายถึงมันบอกว่าแทง
เปล่ารู้แล้ว
โอ้ใครจะไปเล่นแรงล่ะ
ที่จะถามว่าเออจะแรงแรงหรือเปล่าแค่นี้เองธรรมดากัน
ยังมีหน้าถามเหรอบีมแม่งเล่นแล้วหลุด
เฮ้ยถ้าไม่หลุดแบบไอ้นี่ error มัน error โทษคอมเนี่ยไม่ใช่ผมผมไม่เกี่ยว ทีมเดิมมะเนี่ยโอ้โหไม่ไหวละ
ไม่หรอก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 
สุ่มได้ขนาดนั้นก็ <laughs> เอาเถอะ
ถ้าจะเจออีกก็เกิด
เออเอาเถอะ
เลิกเล่นเองอ่ะ
เออไม่เจอเลย
ไป
เออดีมากดีกว่าเดิมอ่ะต้องกันเอาอะไรดีเอาป้อมแล้วกัน เล่นเล่นซับมานานแล้วเบื่อ
เจ๊มุมเดิมนะเจ๊
ได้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 ไปเลยตามมา
มุมเดิมมุมเดิม
ได้ได้
แม่งงั้นมันเมื่อกี้ ulti เมอร์ซี่โอ้โหมาช็อตแบบอืมมันจะชนะอยู่แล้วจะขึ้นรถได้อยู่แล้วโอ้โห ulti มา ไม่ไหวจริงๆอ่ะ มุมไหนนี่เขา คุณแบงค์มุมไหนครับเนี่ย
ผมอยู่ข้างบน
อ้าวผมอยู่ข้างล่างครับ
โอเค
เดินเข้ามาครับมองข้างบนครับโดนข้างล่างครับ มองข้างล่างโดนข้างบนครับนี่ไง
เฮ้ยลืมว่ะต้องไปเอาผ้า
เครื่อง
แม่งเอาไปซักไว้ตั้งแต่สองทุ่มสี่ทุ่มยังไม่ไปเอาเลย
เครื่องนะ สี่ห้า
เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวมา
ใคร
ยืนบนโต๊ะเลยเดี๋ยวยืน โดดเชือกกระโดดเชือก
อืม เล่นเหรอ
บินมาหน่อย
เฮ้ยข้างๆเราข้างหลัง
โหยลืมดูเลยตรงนั้น
อ้าว
ฟาร่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บินไปเห็นแต่ไกลเลยนะ
มาแล้วเห็นเห็นเมื่อกี้เห็นเข้ามาได้คนหนึ่ง
เอ้ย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 
โอ้ยตายป้อมก็แตกเออ
มันมาเหนือ
โอ้ยแทง เห็นฟาร่าไหม
โอ้
โหตั้งป้อมไว้หน้าหน้าประตูเลย
ยิงสดก็ได้
เดี๋ยว โอเคตั้ง
ข้างหลังข้างหลังอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยนี่โอ้ย
มีคนดู
ข้างหน้าระวังข้างหน้า
นั่งอยู่ตรงรถนี่แหละ
ป้อม
ดูหลังให้ด้วยนะ
เดี๋ยวเก็บ เก็บเกาะเร็วเก็บเกาะโอเค คุณแบงค์เอาคุณเอาเกาะไปโอเค
โอเคครับผมครับ
ครับ
โยนอัดหน้าเลย
เฮ้ยข้างบนคุณแบงค์ข้างบน
เห็นละ โอ้
โอ้ยไม้ไซก็มา
ไว้ไซส์ไว้ไซส์ไว้ไซส์โอ้ ฮะ
ดาวบุก็มา โอ้ยตันมันตีด้วย โอ้ยโดนทั้งข้างบนทั้งล่างโอ้
ไม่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 อย่าให้มันหยุดได้ ไม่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 
โอเดนอ้าวพอดีพอดี
โอ้โหเลือดเหลือห้า
ระวังพระยิงพระก่อน โอ้ยโดนพระฆ่า เฮ้ยโดนเออโดนพระ
เฮ้ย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 ไม่แตกวะ
ข้างหลังข้างหลัง
จัดไป
ร้อย
เอาเกาะไหมครับอืม
ข้างหลัง
เอานี่แล้ว
ข้างบนข้างบนข้างบน
ตู้ม
โอ้ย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 อีเหี้ย
ขอบคุณ อาตุ้มอาตุ้มแล้วไง เฮ้ยไม่โดนเฉยไหนวะ
สามสิบครับ
ระวังข้างๆเลยนะ
โอ้ยป้อมจะแตกป้อมจะแตก
โอ้ ขอบคุณครับ
โอ้ยโกเด้นฟอร์ไปดิ
ข้างหลังข้างหลัง
ป้อมจะแตกว่ะ โอ้ยยิงยิงยิงตกไปดิยิงตกไปดิ
โอ้ ครับ
โอ้ยตัน
ส่ง
โอ้ยเอาจ้าตามสบายตามสบาย
โอ้ตาย
ได้จนได้
เจอตัน สบาย โอ้รถมา ตั้งไหนดีเนี่ย โอ้ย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 ไม่มีใครอยู่
อ้อ โอ้ย
อ้าย
เดี๋ยว
โดนพระฆ่าโอ้โห
โอ้ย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 
ได้อยู่เว้ย
โหดจริงๆฮะ
อ๋อเจ๊เจ๊เจ๊
ดูด้วยดูด้วยนี่ก็โดนอยู่โอ้โห โอ้โหวงแตก โอ้โห โอ้ยหลงเจ๊หลงเจ๊ยิงอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมตั้งไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตรงนี้ปลอดภัย
แต่ว่ามันเดียวกับเราวะ
เอ้ยอาจตรงนี้แหละ เจ๊ฮิวหน่อยโอเค
ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างบนไหน
ข้างบนไงข้างบน
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมบาลาบาลาอยู่
โอ้ยอีเลยแล้วกัน เออ เออเออ เออเอารถรถคว่ำรถคว่ำรถคว่ำ
ข้างบนด้วยข้างบน อาตู้อาตู้ โอ้ย
เออ อย่าเพิ่งตายแล้วครับโดนเต็มขนาดนี้
โอ้
ข้างบนข้างบน
โดนทุบรถคว่ำเลยเมื่อกี้
โอ้โอ้เข้ากับเข้าข้างบนแล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้ยพระอันตินี่
โอ้ไม่ใช่
ขายเลย
โอ้ย
อย่าให้มันดันเข้าไปต่อ
เฮ้ย น่ารำคาญโซเยอร์ชิบหายเลย
โถ่เอ้ย
บีมมาบีม เอาไปบีมเออแกหิวให้บีมถอยบ้างก็ได้บีม
โอ้ ไม่บีกำลังตอกป้อมอยู่มันเห็นพอดีก็โดนเต็มเลย เต็ม
ไปแล้วไปแล้ว
วาย โอ้ยเยอะ
ไอ้เหี้ย อยากพิมพ์ไทยได้จริงๆ
เจใจเย็น
แก้มเขาไม่ได้ยินนะเราได้ยินกันสามคนนะ ใจเย็นนะ
หามุมก่อนหามุมมุมไหนดีวะมุมนี้แล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยพาเห็นอีกแล้วอะไรมัน
ไม่ดีดีกว่า
แพ้อีกแล้วเนี่ย
โอ้ยอันติโอ้โหมันหัว
ไม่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 โอ้เดี๋ยวก้าวรอดมาได้ไงวะ
อันติมันหัวอีกอ่ะโอ้โหอะไรทั้งหนาเนี่ยอันติอะไรเยอะแยะ
เรียบร้อยซ่อมเครื่อง
กำลังหนีเลย
โอ้ยต่อหน้าเลยนี่หว่า
โอ้โห
ตั้งผิดที่
อันนี้ถอยเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่โอ้พระพระมันรออันติจังหวะโคตรเหมาะ ดีดีดี
โอ้ยหลงเจ๊หลงเจ๊ยิงโอ้ย
อีทยิงอีเอาโดนโหสตัน โอ้โห โคตรยุนยิด
อันติโอ้ย
โอ้ย
เอาแพ้เลย
พักเลยพักก่อนเลย
โถ่เอ้ย
แพ้เหรอ
แพ้อย่างไวอ่ะ
ไม่
กำลังจะอุดอีทยิงมันก็โดนสตันพอดีโถ
ดูดิ ว้า
โอ้โห
เอาเจ๊ได้ว่ะ
วได้เฉยว่ะ
แย่ โอ้ย
เออ
โอ้ยเจ๊โถเอ้ย
เกิดละ เกิดละ
ช็อตไหนเนี่ย
นี่ตอนนี้อ่ะสี่ห้าตัวเนี่ย
โอ้ยบักบัก ภาพไม่ขึ้นโอเค
แค่นี้แหละ อันติ นี่
อ่ะแค่เนี้ย
แค่นี้
มันไม่รู้จะให้ใคร
ไม่ได้เห็นอะไรเลย
มันไม่รู้จะให้ใคร อ่ะ พักก่อนได้ไหม หัวร้อนว่ะ
ก็ได้ย่ำได้
นี่อย่าไปกลัวหัวไม่ร้อนหรอก
แป๊บหนึ่ง
แพ้รัว
น้ำตาจะไหลอะไรแพ้บ่อยจัง